มองผมบ้างสิ ไม่อะผมชอบผี ไอ้สัส ไอ้สัสมากเลย EP นี้หนักมาก กราบสวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อนิมีมรายการที่จะพาคุณมาฮากับมีมอนิเมะรายสัปดาห์ EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะ ก่อนจะไปเริ่มคลิปวิดีโอนะครับผมมีเรื่องจะแจ้งหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คืออนิมีมอาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะต้องงดไม่ก็อาจจะต้องตัดมีมช่วงของวันศุกร์วันเสาร์ทิ้งก็คือเรื่องสลามเป็นหลักเลยค่อนข้างจะน่าเสียดายนะ ก็เดี๋ยวยังไงก็รอดูอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจมีมไหนมากๆเนี่ย comment บอกกันด้านล่างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป ไม่สนใจจีบลูกแม่หน่อยเหรอ ผมคิดกับเธอแค่น้องสาวนะครับ แม่แค่ล้อเล่นนะถ้าจะจีบ ผมจีบแม่ดีกว่า ล้อเล่นเหมือนกันสินะ ฮัลโหล มีใครอยู่ในนั้นเปล่าครับ <laughs> มึงจะ18 บวกตั้งแต่มีมแรกไม่ได้นะ พ่อผมให้คุณพูดใหม่อีกที <laughs> มึงตายแน่ ไอ้เปรตในขณะที่สาวๆในเรื่องกำลังประชันความสวยกันในตอนนี้ มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ทำไมมึงเป็นอย่างนั้น นี่งานเผาเหรอ เฮ้ย ไม่ต้องบอกว่าใคร คือนางเอกของเรื่องเดี๋ยวสลามรุนตุ๋ย ไม่ใช่หรอกมั้งอาเรีย เธอครับอีจริงไหมเนี่ย อยู่ๆมาถามอะไรแบบนี้ ของแบบนี้มันก็ต้องวัดเองไม่ใช่หรือไง งั้นขอวัดเองกับมือหน่อยละกัน คุณพูดเองนะ <laughs> ไอ้สัส ไอ้สัส ไอ้สัสวอร์มมือรอเลย ตีกายภาพ ก็โดน parry อุตส่าห์ชาร์จ ulti พี่แกก็ parry แบบง่ายๆ ถ้าพี่แกจะเก่งขนาดนี้ กูยอมก็ได้วะ มึงก็โหดเกิน ผมไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าการ parry เนี่ยจะสามารถ parry ลำแสงทำลายล้างอะไรอย่างนี้ได้ มึงเกินไป ความเก่งสวนทางกับความฉลาด <laughs> พี่โน parry จนมังกรน้อยใจ ตอนน้องมังกรยอมอ่ะ คือตาแบบ อย่าทำอะไรหนูเลย เอาหนูไปเลี้ยงเถอะ ไอ้เหี้ยมังกรน้อยใจตาย แต่ นั่นมันมังกรนี่นะ ในที่สุดพี่แกก็เข้าใจถูกสักทีว่ามันเป็นมังกร ไอตัวที่แล้ว ถ้าไม่บอกกู กูก็ไม่คิดว่าเป็นมังกรหรอก ว่ะเอาจริงๆอ่ะตอนที่แล้วจะไปโทษพระเอกก็ไม่ได้ถูกป่ะกูมองกูยังคิดว่าเป็นกบเลย <laughs> โอ้แพรรี่จนมังกรท้อ และนี่ไม่ใช่มังกร โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูอยากชกมังกรว่ะ ตั้งใจเลือกชุดนอน เพื่อให้พระเอกนอนไม่หลับ เลยมาแนะนำสมุนไพรเพื่อให้หลับง่ายขึ้น แต่แทนที่จะง่วงนั่นเงี้ยนอุ๊ยสงสัยจะหยิบผิด ถ้าผมไม่ใช่คนดู ผมคงตอกนางเอกไปนานละ มึงเป็นคนดูเพื่อนมึงเป็นคนดู <laughs> เพ้อไม่ได้เลยไอ้พวกนี้ บอกจะประหยัดค่าเดินทาง เพื่อให้ได้อยู่ห้องเดียวกัน แอบเอาเสื้อพระเอกมาซัก แล้วก็สู้ เติมของนางเอกเรื่องนี้อาจไม่ใส่อย่างที่คิด กูก็ไม่คิดว่านางเอกมันจะเป็นอย่างนี้เลยคือผมไม่ได้ตามมังงะใช่ไหมแล้วก็แบบตอนล่าสุดเนี่ยมันคือแบบมึงลุกจัดอ่ะมึงจะเอาให้ได้อ่ะก็เอาเกินนางเอกอยู่ห้องเดียวกัน2 ต่อ 2แต่ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนกับกกนตัวเดียวแบบนี้ไม่เรียกยั่วจะเรียกอะไร <laughs> ภาพล่างทำให้ผมเข้าใจผิดแล้วไอ้ลุงไปยืนทำอะไรตรงนั้นวะหลบๆดิ อ๋อ <laughs> ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์หน้าลุงมันได้จริงๆ <laughs> คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ยพี่มึงใส่ไอ้หมอนรองคอทำไมคือกูเมื่อยกูอยากใส่เฉยๆไม่มีอะไร <laughs> เราสองคนนี่เหมือน last boss ตัวตึงเลยว่าไหมแต่ว่าส่วนใหญ่ last boss มักจะแพ้นะคะ ก็จริงของมันนะ มุมมองของคนดูอนิเมะและนี่คือมุมมองของนกคุงอู้ รักครั้งนี้มีคนนกเยอะไปไหมนะตอนแรกๆที่ผมดูเรื่องเนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เฉยๆเว้ยมันก็ไม่ได้แบบเวอร์ว้าวเวอร์อะไรมันแบบธรรมดาธรรมดาก็แบบสนุกนิดหน่อยหลังๆมามันก็เริ่มจะสนุกขึ้นนะคุณผู้ชมใครยังไม่ดูไปตามดูนะแต่ก่อนพ่อชอบบ่นว่าทำตัวไม่สมเป็นเจ้าหญิงแต่พอโตมาพ่อก็เลิกบ่นฟิสิกส์ไม่ทำงานอีกแล้วคือมึงห้อยหัวอยู่ไอ้เหี้ยทำไมนมมึงไม่ย้อยวะรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่กำลังพังงาดและสิ่งนั้นไม่ใช่ผู้กล้าโลก <laughs> มือผงาด ยกน้ำหนักผงาดยกน้ำหนัก <laughs> เซนเซมีพลังส่งคนกลับโลกเดิมได้เลยนะของแบบนั้นมันจะไปมีได้ยังไงเซนเซโชว์พลังส่งมันกลับโลกเดิมเลยค่ะไม่เอาอ่ะไม่อยากทำเอาอุตส่าห์ขิงไปตั้งเยอะก็กูขี้เกียจ ทำไงได้ในขณะที่คนกำลังชมความลือของลีเน็ตผมดันสะดุดตากับความลือของพิธีกรคือโผล่มาแค่แป๊บเดียวต้องลือขนาดนี้เลย <laughs> งบไม่เหลือแน่ๆใส่มาขนาดนี้ใครก็ได้เอางบไปเพิ่มไอ้แรง ET เหอะ ไอ้เหี้ยไม่ได้มองจริงๆนะ ช่องกูจะปลิวเนี่ยก็แค่โครงกระดูกก็แค่โอเกอร์นี่ก็แค่สลามอันนี้ก็แค่คนเล่นเปียโนไม่ใช่ฉันจะ parry ให้หมดเลยอย่าหมิ่นคนเล่นเปียโนนะ I am Atomic โคตรเบียวเลยเฮียพอไปช่วยนายแล้วได้แผลมันเนี่ยก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นะ เพื่อนกันแหละ เพื่อนพ่อมึงดิคนเขียน จังหวะนี้แหละลากขึ้นเตียงเลยเดี๋ยว มีข้อความจากท่านเจ้าบ้านเขาว่ายังไงบ้างกลับมาขายไก่ทอดซัมมาซาจิกะ <laughs> มีน่าจะต่อมาจาก part ที่แล้วนะที่แบบพ่อแม่งเป็นผู้พันเซนเดอร์เนี่ยโอ้นี่ไงมาจากมีนะครับ part ที่แล้วที่บ้านผมรวยเอาซะเข้าใจผิดเลยและนี่คือวิธีชาร์จแบตของคนมีคู่จะอวดครับกูอิจฉา กูอยากต่อยคนมีคู่นี่คือวิธีชาร์จแบตของผมต้องมีเมะเฮนไตมากระตุ้นไฟฟ้าคือกางเกงมันหลวมคือเข็มขัดหลุดไงพยายามจะใส่ฟังขึ้นไหม ฉากในตอนหน้าสงสัยจังเลยว่าคุเสะเห็นของใครเห็นของใครกันนะต่อให้มีสติ และมีสติก่อนต่อเหี้ยอะไรครับเนี่ย <laughs> คำคมมึงแบบ ถูกใจกูหากผู้หญิงรู้สึกประมาให้ทำกลับไปว่าเธอครับอีป่ะเป็นไงหายประมายังอย่าไปหาลองกันตายมันนักตอนนักละช่วยจู่โจมฉันทีเถอะค่ะรู้อยู่แล้วล่ะลุยเลยแล้วกันเย้มีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนตายไหม <laughs> เขาก็ไม่ได้ให้จู่โจมแบบนั้นวิวกับเพื่อนสาวก็เฉยๆวิวกับผู้สังเกตก็ไม่มีอะไรหรอกวิวกับผู้ชายกูว่าแปลกๆแล้วฮาเลมไม่ว่าแต่เกย์ไม่ได้ <laughs> ญี่ปุ่นรัสเซียและนี่คืออเมริกาทีมไหนกันบ้าง comment บอกด้านล่างญี่ปุ่นอยู่แล้วเดี๋ยวมึงตอบไปเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> มีรูปคอมเมนต์โคตรโคตรเหี้ยเลย มองผมบ้างสิไม่อะผมชอบผี ไอ้สัสไอ้สัส หนักมากเลย EP นี้หนักมากมองมาที่ฉันบ้างสิไอ้เจ้าบ้าเอ้ยที่ผ่านมานายมองผมแบบนั้นเองเหรอชิออนบทอะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นนักรบต้องใจกล้า เป็นหุ่นเหล็กกล้าต้องใจเกเร ถ้างานนี้ชิออนเป็นเชฟมือที่สุกที่สุดฮะ ล้างบางทวีปกันเลยทีเดียวตายนะ และนี่คือวิธีหยุดการทะเลาะวิวาทของผู้หญิง มันต้องมีสักอันหนึ่งที่ตั้งใจจับแหละ ทั้งสองคนเป็นคู่หูในอุดมคติตอนที่เห็นสองคนนั้นก็รู้สึกเหมือนโดนทรยศใช่สิกูเชียร์เรือผิดลำเองแหละคือถ้าเจอน้องแว่นในชีวิตจริงผมเป็นอาเรียสัญญาว่าจะตบให้แรงที่สุดในชีวิตเลย อยู่ดีๆมาด่าสาดเสียเทเสียแค่เหตุผลโง่ๆปัญญาอ่อนแบบนี้พี่คอมเมนต์มึงก็โหดเกิน <laughs> คอมเมนต์นี้มันโคตรโคตรเอาแล้วคุณผู้ชมล่ะครับถ้าเกิดว่าโดนเหตุการณ์เหมือนในอนิเมะเหมือนพี่คนเนี้ยคุณผู้ชมจะมีวิธีการรับมือกับมันยังไงคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับผู้ใช้พลังระเบิดแต่ ตัวสุดท้ายมันแปลกๆนะกูก็ว่าแปลกน่าจะอันตรายที่สุดและนี่คือไททันทั้ง9ไททันบรรพบุรุษไททันจู่โจมไททันมหึมาไททันเพศหญิงไททันสัตว์ป่าไททันกรามไททันเกวียนไททันค้อนสงครามและนี่คือไททันเปราะไททันเกาะไททันเปราะไททันกรอบไททันกระสอบทรายแฮชแท็กไรเนอร์เองก็ลำบาก <laughs> มึงมาเป็นชุดเลยนะเนี่ย ลดพลังป้องกัน 90% เพิ่มอัตราการรอดชีวิตอีก 90% โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะและ MVP ของ part นี้ก็คือมีมนี่ ไอ้สัส แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่ามีมไหนควรจะเป็น MVP ของ part นี้คอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย